เอาละครับผมสาวกเกม One Punch Man และเกม ROV ทุกๆคนนะครับ คือผมอ่ะผมจำได้ว่าผมอ่ะมี ไอ ดี One Punch Man ของกายหงิดอยู่นะครับผมแล้วทีนี้เนี่ยผมก็มานึก เอ๊ะกายหงิดเนี่ยเขาเล่นเกมอื่นนอกจาก One Punch Man หรือเปล่า เอ้าเขาเล่นเกม ROV นี่หว่า แล้ววันนี้ครับผมลองเอา ไอ ดี One Punch Man ของกายหงิดครับมาลองเข้า ROV ดู อุ้ยสรุปว่าน้องๆดูดิ เนี่ยน้องๆเห็นข้างบนตรงนี้ไหมเข้าได้เฉยเลยครับผมเดี๋ยวเราลองเข้า ไอ ดี กายหงิดสิ <laughs> เอาแล้วได้เวลาแล้วครับผมได้เวลาแล้วคือต้องบอกว่าผมเนี่ยไม่ได้เข้ามานานมากๆนะเกมนี้เนี่ย ไอ ดี กายหงิดครับโอ้เอ้ยอะไรมันขึ้นเต็มไปหมดเลยเนี่ยไม่ต้องแสดงอีกนะวันนี้ เอาละโอ้โห skin นาครอสนี่มันเท่แท้คือน้องๆอาจจะไม่เชื่อว่าเป็น ไอ ดี กายหงิดจริงๆนะแต่คูปองดูดิโอ้โหคูปองมีเป็นหมื่นเลยอะเรากดเข้าไปดูที่ตัวละคร เอ๊ะเขาตั้งชื่อเป็นเจแนนอ่ะหรือว่าเขาให้แบบเจแนนเอาไปถ่ายคลิปหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม แต่ว่าเข้ามา ไอ ดี กายหงิดทั้งทีเราก็ต้องแบบเปลี่ยนชื่อก่อน เอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ก่อนที่เราจะไปเปลี่ยนชื่อขอดูว่าแบบให้ ไอ ดี กายหงิดจริงๆหรือเปล่า นาคอส หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เกมครับ win rate อยู่ที่ หกสิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์อุ้ยเฮ้ยทำไมไอตัวปลาหมึกเขาเล่นเยอะจัง ไอทีทำไมปลาหมึกเขาเล่นเยอะจังอะเขา main ปลาหมึกเหรอโอ้ยอัตรา win rate เขาแบบ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ต้องบอกว่าผมเนี่ยไม่ค่อยเป็นคนที่ดู ROV เท่าไหร่นะ แต่ไอเบิ้มเนี่ยดูตลอดนะครับ ไอเบิ้มมันชื่อไอทิวนั่นแหละนะฮะ กูอยากรู้ว่ากายหงิดเขาเก่งตัวอะไร
ซูเปอร์แมนสิ
ซูเปอร์แมนเหรอ <laughs> เอาล่ะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมเอาซูเปอร์แมนไปเกรียนดีกว่า เฮ้ย เดี๋ยวเรามาดูประวัติการเล่นของเขา อันนี้คือประวัติการเล่นสูงสุดเหรอ กอเลียส โอ้โห เล่นมาทั้งหมด แปดพัน เกม อัตราการชนะ หกสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์นี่เกินครึ่ง เกือบจะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยเนี่ย มีคนถูกใจ เจ็ดจุดเก้า เค ปาติโท คือหลายคักแท้ เดี๋ยวหลายคักแท้ คือผมขอสารภาพจากใจจริงนะ ตั้งแต่ผมเคยเล่น ROV ตั้งแต่เซิร์ฟเปิด ผมยังไม่เคยเล่นซุปเปอร์แมนเลยนะครับผม เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราเอาซุปเปอร์แมนกายหงิดไปเกรียนใน rank ดีกว่า แต่ว่าก่อนที่เราจะไป เราก็เปลี่ยนชื่อให้กายหงิดนิดนึง เราตั้งชื่อให้ใหม่ดีกว่านะ
กายหงิดหมดลำ
เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนชื่อเป็นอันนี้นะ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า กดใช้ไปเลยครับผม เฮ้ย
เอาคูปองเขามาซื้อด้วยเก้าร้อยคูปอง
เอาเหรอ เอาเหรอ คูปองเขาเยอะ คูปองกายหงิดเขาเยอะ เราต้องเอาความหมอลำไปเผยแพร่ให้กับกายหงิดนะครับผมอุ้ย เอาล่ะครับผม ตอนนี้เราเปลี่ยนชื่อเรียบร้อยครับผม เราเอาความหมอลำมาเผยแพร่ให้กับกายหงิดแล้วนะครับผม กายหงิดหมอลำซิ่งครับผม ไอ้เบิ้มเข้าเกมยัง เดี๋ยวเราจะเอาไปเกรียนคนกันดีกว่านะครับผม ดูก่อนนะครับว่ามีใคร on อยู่บ้างนะไอดีกายหงิด เฮ้ย กิจงาย on อยู่อ่ะ เฮ้ย น้องๆ กิจงาย on อยู่ ถ้าเกิดกิจงาย on อยู่เนี่ย เราเอาไอดีกายหงิดไปเกรียนกิจงายดีกว่าไหมเราชวนกิจงายเข้าไปเล่น <laughs> ชวนเข้ามา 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 เขาจะเข้ามา เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เบิ้ม ไอ้เบิ้ม กิจกิจเข้ามาแล้ว กิจเข้ามาแล้ว เฮ้ย เข้ามา เข้ามา เดี๋ยวแป๊บนึง พิมพ์ พิมพ์คุยก่อน เล่นไหมเพื่อน <laughs> เราต้องแบบถามก่อน เล่นไหมเพื่อนมึงเป็นใครนี่เอ้ยเขาถามว่ามึงเป็นใครนี่ กูเองกูเองเขาถามว่ามึงเป็นใคร กูเองโอ้ จำเพื่อนว่าได้ตี เขาคุยกันอย่างนี้เปล่าวะ <laughs> กูไหนกายดีกายดี โอ้อ๋อเคยฟังหมอลำไหม ทำคลิปเหรอใช่ <laughs> ไม่เคยไม่เคย กูติดสถานะหมอลำแล้วนะ <laughs> เลือดเถื่ออะไรมึงเนี่ย มาสักตาไอ้เบิ้มเข้ามาดินี่ไงเอาไปกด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  <laughs> เอาละครับผมเอากายหงิดมาเกียนกิจงายครับผมผมเล่นตัวถนัดของผมเลยนะซึ่งต้องบอกไว้เลยนะตัวถนัดของผมนี่ไงซุปเปอร์ แมน
I'm just a boy from Kansas.
<laughs> ไอ้เบิ้มเล่นยังไงวะ เฮ้ย rune ชื่อซุปเปอร์กายด้วยว่ะเขาเซตเอาไว้อะ เฮ้ยเซตหนึ่งใช้เซตไหนเนี่ยใช้เซตไหนเนี่ยกิจงายเขาจะเล่นตัวไหนอ่ะเฮ้ยผมไม่รู้นะผมจะใส่อันนี้ผมใส่ item ที่แบบกายเซตเอาไว้เลยนะ <laughs> ไม่เปิดไม่เหรอกาย เอ้ยกิจมันสงสัยกิจมันสงสัยกิจมันรู้ปะเนี่ยเจ็บคอ อืมเจ็บคอ <laughs> เจ็บคอ <laughs> กิจงายถามว่าไม่เปิดไมค์เหรอกายผมก็บอกว่าเจ็บคอยังไงล่ะปังสุดคุณในทีมบอกปังสุดว่ะน้องๆเอ้ยเอาละครับผมกายหงิดหมอลำ <laughs> ทำยังไงผมจะหยุดขำได้วะเนี่ยโอ้ยเจตั้งใจเล่นนะตั้งใจเฮ้ยไม่ดิเราจะตั้งใจเล่นไม่ได้เพราะว่าวันนี้เรามาทำอะไรเรามาเกียนกิจงายใน ไอ ดี ของกายหงิด ทีมเราถึงกับบอกว่าปังสุดนะครับผมกูบอกเลยนะครับน้องๆปังพี่นาฏเฮ้ย skill ไหนก่อนไม่ต้องบอกไม่ต้องบอก skill หนึ่งไปก่อนเลย ทำอะไรได้วะ มันมากิจงายเขาเล่นอะไรเนี่ยฟอเรนติโน่เหรอ
Do what's
เฮ้ยยะหมอลำหมอลำ ยังไงยังไง ไอ้ยิงยิง เฮ้ยมันเล่นยังไงวะเนี่ยขอพูดตรงๆนะสารภาพจากใจจริงเลยนะว่าผมเล่นไม่เป็นนะฮะ นะฮะเฮ้ยมันเล่นยากกว่านี้ นี่ไงยิงเลเซอร์ไปก่อนคุณผู้ชมครับผมจะเล่นเป็น roam นะแต่ผมแต่ผมแบบ
I fight for truth and justice.
มาดิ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 อย่านะอย่านะอย่านะเลนนี้มันเลนของพี่นะครับ เลนนี้มันเลนของพี่นะครับอ่ะอ่ะอ่ะใจเย็นใจเย็นใจเย็นอุ้ยเจ็บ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 อุ้ยอุ้ยหมอลำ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 เจ็บแล้วหมอลำเจ็บแล้วคืออย่าด่าผมนะผมผมเล่นไม่เป็นจริงๆนะไปแล้วครับติดในตัดวิ่งครับผมอุ้ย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 มันจะฆ่าผมแล้วมันจะฆ่าผมแล้วมันจะฆ่าผมแล้วเฮ้ยเฮ้ย ทำไมเลนเรามันเละจังเนี่ยไอ้เบิ้มมึงไหวปะเนี่ย
โรมมิ่งไม่ลงมาวะ
โอ้โลมมิ่งอะไรนี่ไงไปแล้ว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 นะไปแล้วนะ ไอ้เบิ้มกูมาเบิ้มกูมา
เขาบอกว่าโลมไม่ยืนล่างเหรอ
No one is above the law.
ใครบอกวะ
อายาเตะ
กีดเหรอ หายาเตะ
เมื่อกี้เขามาห้าโลมไปอยู่ข้างบน
มาแล้ว นี่ไงมาแล้วเนี่ย
กูว่าไม่ได้หรอก
เอาดิคิวดิคิวดิคิวดิเอาจิ้มไปก่อนหนึ่งดอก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 เอามาดิมาดิมาดิเฮ้ยเจ็บเจ็บนะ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 
Do what's right.
ไหวเป้าไหวเป้าไหวเป้า assassin เฮ้ยอย่า เฮ้ย หมอลำ หมอลำ เฮ้ยมันบังคับยากจังวะตัวเนี้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยแตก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 ไม่แตกไม่แตกไม่แตกไงผมมาสร้างเพให้เพื่อนนะผมมาสร้างเพให้เพื่อนนะแย่ง buff เลยแล้วกันนะ กลับบ้านละกลับบ้านละ <laughs> คนในทีมเขางงว่าวะไอ้เบิ้มทำไมทำไมกายหงิดเล่นแบบนี้ <laughs> โอ้ยข้างล่างไหวปะเนี่ยศูนย์ห้าแล้ว โอ้สถานการณ์หมอลำเกินตอนเนี้ย ผมมาแล้วครับโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหว้าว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  กิดเล่นดีๆกิดเล่นดีๆ
I fight for truth and justice.
เขาขำว่ะไอ้เบิ้ม ช่วยฟาร์มนะช่วยฟาร์มนะ ช่วยฟาร์มนะช่วยฟาร์มนะ มาดิมาดิมาดิหมอลำหมอลำหมอลำภัยพิบัติระดับหมอลำภัยพิบัติระดับหมอลำภัยพิบัติระดับหมอลำ สวยเป็นไงโอ้โห เจอภัยพิบัติ โดนภัยพิบัติระดับหมอลำไปแล้วยิงไหม <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแย่นะแย่นะมาดิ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 โลมโลมมิ่งนะโลมมิ่งนะผมเป็นโลมมิ่งนะผมเป็นโลมมิ่งนะเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้ทีมทีมเล่นไม่ดีเลยผมไปแล้วนะผมไป <laughs> โดนวีล่าตลอด ไอ้เบิ้มมึงเล่นดีๆดิไอ้เบิ้ม
อะไรวะมันเกี่ยวอะไรวะเนี่ย
ขอเล่นดีๆเล่นดีๆเล่นดีๆได้ไหม
โอ้โหย
เล่นดีๆได้ไหม
นี่เราจะมาเล่นดีๆกันใช่ไหมเนี่ย
ใช่เราจะมาเล่นดีๆ
อ๋อจริงครับโอเค
เอานะเอานะเข้าสู่สถานะหมอลำแล้วนะเฮ้ย โอ้โหแตก
เอา กินงายไปแล้ว
ข้างบนยังไงไปช่วยข้างบนได้ไหมช่วยข้างบนได้ไหม
The man.
ช่วยข้างบนได้ไหม ช่วยข้างบนได้ไหม กูมา
ไม่ต้องมาแล้ว
<laughs>
Protect the innocent.
จิ้มไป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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสู่สถานะหมอลำสถานะหมอลำหมอลำหมอลำอุ้ยป้อมแตกเลยป้อมแตกเลยใจเย็นใจเย็นนะใจเย็นเฮ้ยจะจะเอ้ยจะว้าวว้าว อุ้ยผมขอโทษทีมด้วยนะครับผมขอโทษทีมที่ที่ผมเล่นแย่ขนาดนี้ด้วยนะอะไรเนี่ยโอ้โหสองสิบหก อุ้ยโอ้โหต่อยแรงเกินต่อยแรงเกิน โอ้โห โอ้โหโอ้โห จิ้มไปก่อนอุ้ยอุ้ยอุ้ยว้า นี่มันแรงเกินไปหรือเปล่าเนี่ย กิด <laughs> น้องๆครับคำนี้ต้องมานะเวลาที่เราเสียเปรียบนะคำนี้ต้องมานะแหลกว่ะ ยากเลย <laughs> อ๋อมันต้องหันมันต้อง skill หันหันไปตามทางที่เราหันเหรอ ผู้ชมครับ เฮ้ยมันเล่นยากมากเลยเนี่ยซูเปอร์แมนเนี่ยเฮ้ยกายหงิดเขาเล่นได้ไงเนี่ยผมว่าคนที่เล่นตัวนี้ได้คือเป็นคนที่เก่งมากๆนะเนี่ยคุณผู้ชม โอ้ยโอ้ยวีล่ามันเอาเกินอ่ะ มาดิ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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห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 เจ็บโอ้เจ็บเจ็บ อือหือ เอาละครับกิดยังไงโอ้โห Dark Slayer ตายแล้วโอ้โหสองต่อยี่สิบเอ็ดสองต่อยี่สิบเอ็ด โอ้โหผมไม่ได้โยนนะผมเข้าสู่โซนสถานะหมอลำนะครับผม อะไร มึงโยนเหรอ
โยนบ้าเลยล่ะ
โอ้มึงโยนเหรอ
โยนบ้าเลยเหรอ
โยนเหรอ
โยนเลย
โยนโยนได้ไงเนี่ย อ่ะอุ้ยผมโดนอะไรเนี่ยผมจะตายแล้วโหไอ้บ้อมเยี่ยมเกินอ่ะไอ้บ้อมไอ้บ้อมเยินโกนเยินโยนโยนเยินโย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 น โอ้ โอ้โห โอ้โห
แต่นี่มันเหี้ยเกินไปว่ะมันยับจุดยับยุยี่เลยยับเป็นขี้เลย
โอ้โห เละเละเป็นขี้ อะไรเนี่ยแพ้ได้ไงผมไม่เข้าใจเลยเดี๋ยวเราคุยกับกิจก่อน <laughs> คุณผู้ชมครับกิจว่าไงเอาใหม่เมื่อกี้กายแหลก <laughs> โอเค ไหวไหมไหวไหม เดี๋ยวตานี้ผมจะเล่นดีๆแล้วนะผมจะเล่นแบบว่าไม่โยนเกมแล้วนะครับคือต้องบอกว่าซูเปอร์แมนผมเล่นไม่เป็นจริงๆนะผมเกิดมาผมเพิ่งเคยจับตาเมื่อกี้ตาแรกเลยนะฮะ เฮ้ยเฮ้ยบอกทีมเถอะเอ้ยเขาบอกบอกทีมคือเมื่อกี้คือเอเลนดอร์เราอะไรมันก็ไม่ไหวด้วยแหละเนาะ
อะไรวะบอกตัวเองไหมล่ะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวกูเล่น carry เองโอเคปะ
ซูเปอร์แมน
ไม่ซูเปอร์แมนไม่เอาพอแล้วซูเปอร์แมนก็เห็นอยู่ว่าเป็นยังไง มา เดี๋ยว roam ให้ ผม roam ให้ดีๆเลยรอบเนี้ย ผม roam ให้ดีๆเลยนะ เอาละมาดูกิจงานกิจงานเล่นนาคอสว่ะกิจงานจะไม่ทนว่ะ <laughs> กิจงานจะไม่ทน มาผมเล่นดีๆนะโหดูแก๊ก skin นี้ดิโอ้โห เท่เกินว่ะ สะดือจุ่นด้วยน่ารักเกินผมว่ากิจงานน่าจะร้อนแล้วนะแบบเฮ้ยกายทำไมกายเล่นแบบนี้วะโอ้โหเอาละครับผมมารอบนี้ผมเล่นดีๆนะผมเล่น roam แบบ pro player เล่นเลยนะ คือผมเนี่ยเคยเล่นมาก่อนแต่ว่าก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะบอกไว้ก่อน
ลงมาข้างล่าง
เอาเหรอ ไม่วิ่งมา survey ไง survey survey ไอ้เบิ้มเล่นตัวอะไรวะ
ฮายาเตะ
ไอ้เบิ้มเล่นไฮยาเตะนี่ครับผม
ฮายาดู
ไฮยาไม่ใช่ไฮยาเตะก็พอมาครับวิ่งมาข้างล่างแบบด้วยความขมักเขม้นนะ มาครับผม
เอานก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 เราต้องเอานก
เอานกเลยเหรอ
เล่นแพ้ช่างแม่งเอานกไปก่อน
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เรียนแท้ช่างแม่งเอานกไว้ก่อน
ใช่
หลักสูตรไหนครับ หลักสูตรเรียนมาจากอเมริกาลาสินหรือเปล่าเนี่ย ไอ้เบิ้ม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 สวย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 
เฮ้ยได้ได้ได้เย้ เย้เย้
ก็ให้มันมาดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาดิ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 โอ้โหเยอะเกินเยอะเกิน ฮุกมาแล้ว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 โอ้โหโอ้โหเจ็บเจ็บจัดเจ็บจัดเจ็บจัด
เจ็บนะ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 
โอ้โหโอ้โห เจ็บมากๆครับเจ็บมากๆครับโอ้โห
เฮ้ยเราต้อง
ผมต้องตั้งใจเล่นนะตานี้ผมจะแบบ
เราเห็นเลสตัวนี้หรือเปล่า
ทำไมล่ะ
เราสนใจไหม
เฮ้ยอย่าไปทำเขาเลย
เอาอย่าเหรอ
อย่าไปทำเขาเลยอย่าไปทำเขาเลยเรามากลับเลนเราดีกว่าเรามาอยู่ในเลนของเราอย่างมีความสุขกันดีกว่านะจ๊ะ
เฮ้ยอย่า ได้เราอยู่ตรงนี้ตลอดไป
ใช่ <laughs> ให้กิจงานเขาได้เล่นแบบดีๆหน่อย
เอาตัวนี้แล้วกันตัวนี้แล้วกันตัวนี้เก่งกันไม่ว่าหรอก
ใช่เหรอใช่เหรอ ไม่ว่าเหรอไม่ว่าเหรอสักนิดสักหน่อยอ่ะเอ้ยตัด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  ช่วยกัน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 
เออช่วยหน่อยช่วย
นี่ไงฮุกแบบ pro player ฮุกแบบ pro player ฮุกฮุกแบบจิตสัมผัสจิตบำบัดจิตบำบัดไปเลยมาครับบิงมาตีเลยครับผมของจริงอ่ะของจริงอ่ะ เอาดิ
อุ้ยใครมันหมุนอะไรวะทาซานหรือเปล่าเมื่อกี้
เฮ้ย เออนั่นดิใครมันควงทะลวงควงผิวอะไรเนี่ยโซนนะผมยืนโซนนะผมยืนแบบ ยืนแบบยืนโซนนะ เอาละครับผมยังไงครับผมแล้วก็ แล้วก็ อ่า แถวบ้านเรียกว่าวครับผมแล้วผมก็ดูดจวบมวบสดเลยดูดจวบมวบสดเลยนะดูดจวบมวบสดเลยนะ <laughs> โอเคครับผมกลับบ้านไปเติมยาเติมยาก่อนนะ ชิวๆสไตล์หมอลำซิ่งนะครับผมก็ตอนนี้หนึ่งศูนย์นะถือว่ารูปเกมไม่ได้ดูแย่นะถ้าเทียบกับเกมเมื่อกี้แล้วเนี่ยรูปเกมค่อนข้างดูดี นะครับผม
บอกเขาสิว่าเพราะใคร
เพราะผม นะฮะ
<laughs>
มาครับผมจะมาปั้นไฮยาเตะของผมให้แบบเต็มที่ขี้เต็มกางเกงนะ
โอ้โหปวดเลย
เอาแล้วครับมาแล้ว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  ฮุกไปแบบ pro player อืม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 
อืม
ก็ให้มันมาก็ให้มันมาโอ้ยเจ็บโอ้ยเจ็บนะ โอ้ยเจ็บนะ ยังไงอันอันแน่เชิงกันอยู่ครับเชิงกันอยู่นะเชิงกันอยู่นะ
ฮุกมาฮุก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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้มันเยอะมากเลยอ่ะ มันเยอะมากเลยอ่ะ ผมว่ากลัวเอ้ยจะบาดอ่ะเฮ้ย
นี่ตัวอะไรวะน่ะ
เฮ้ยมันหลุดมันหลุดเลน
เอาหน่อยยักษ์เจ๊ดึงดึงโอ้
เฮ้ยโอ้โห นิดเดียวนิดเดียวหัวล่างสี่ตัวเกินไม่เป็นไรกิจฟรีอยู่กิจฟรีอยู่กิจเราจะต้องรวยนะครับผมไม่ว่าใครไม่รวยไม่รู้นะแต่กิจเราต้องรวยนะ นี่ครับผมยืนเปิดโซนให้นะผมยืนเข้าโซนให้นะ ยังไงนะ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 เอ้า ดูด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 แนวหลังดูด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 แนวหลัง
เอามาดิวะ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 มาดิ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 โอ้โหโคตรแรงเลยสัตว์เอ้ย
มาดิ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  โอ้โหโอ้โหไวโอมันจะตายเอาตายตายไปดิตายไปดิมาดิแทงอยู่แทงอยู่รถถังฝั่งทนรถถังฝั่งทน
โอ้ยจันเจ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 
รถถังฝั่งทนฝั่งนนทบุรี
มาดิมาดิให้หมดเลยมาดิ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 ยิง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 
มาดิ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 ไม่กลับอ่ะไม่กลับข้องใจก็มาดิก็มาดิข้องใจก็มาดิ
นี่ไง มาเป็นไงเป็นไงบอกแล้วอย่าให้พวกผมเอาจริง
เอ อ อย่าให้พวกผมเอาจริงเนี่ยการหงิดระดับหมอลำซิ่งนะบอกไว้ก่อนนะ
อื ม ตอนนี้ผมติดสถานะหมอลำกันแล้วนะครับ
เออ อย่าให้พวกผมได้ติดสถานะหมอลำซิ่งนะครับผมเพราะบอกว่าคุณจะชิ่งไม่เท่าใคร
ทีมทีม
โหดปะ เอาครับผมต้อง skill ปากนิดนึง <laughs> โหดปะ นี่ ธรรมดาที่ไหนอะ สั่งซื้อล่วงหน้าไป อุ้ยทีมเราไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียกตอนนี้คือต้องบอกว่าผมเป็นลมที่ผมไม่ไม่มี assist เลยนะครับผม มีแต่ kill นะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาบอเอาบอซีเอาบอล่ะซีเอาบอล่ะกลับมาแม่เป็นหยังอะกลับมาแม่เปียงอะกลับมาแม่เปียงอะ เอาดิเอาดิโอ้โหโอ้โหโอ้โหทีมดีมีใช้ไปกว่าครึ่ง โอ้โอ้ โหเอาดิสุดใส่สุดใส่สุดใส่สุด เอาโอ้เพื่อนไม่ตามครับเมื่อกี้ผมใส่สุดนะ โอ้โหเมื่อกี้เพื่อนไม่ตามอ่ะผมผมเสียใจวัยรุ่นชอบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมไม่โดนติดสถานะหมอลำบอติดสถานะหมอลำบอฮะ
อุ้ยชิบหายกูไปแลกแย่งบัฟกิจไง
เจ้า มันกูแย่งด้วยกูแย่งด้วย
เอาป้อมเอาป้อมจะเอาป้อมจะเอาป้อมจะเอาป้อม
ได้ดิได้ดิครับได้ดิครับผม
เจตีป้อม
เฮ้ยสี่หนึ่งแล้วอะตอนเนี้ย คือกินไงเขาเอาจริงเหรอรอบเนี้ย
ต้องบอกว่าพวกเราเอาจริงเหรอ
เฮ้ย เราเอาจริงมาตั้งนานแล้ว
ใช่เหรอแต่ว่าได้แค่นี้
ใช่เอาได้แค่นี้แหละ โอเค เอาเลยครับผมได้เวลาตีมังกือนะ เฮ้ย
เฮ้ยเอาดิเอาดิ
มันฆ่ามันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
ดึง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 
มันต้องรอจังหวะจะโคนต้องรอจังหวะจะโค้
ดึงดึงเอ ยมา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 ดิมาดิครับมาดิครับมาดิคร
น เอ อคนเรามันต้องรอจังหวะจะโคนนะเข้าใจไหมเข้าใจไหม
ับ
เห็นไหมคือเราอย่ารีบเมื่อกี้มันถือดาบอยู่มันฮุกไม่ได้เราต้องรอจังหวะนี้นิดนึง
เอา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 
ก็ มันต้องรอจังหวะดีๆต้องรอจังหวะดีๆต้องรอต้องต้องรอจังหวะ
โอ้โห
กลับแล้ว เมื่อกี้ทีมมันแบบโยกเลยนะเมื่อกี้ทีมมันคือเต้นบีบอยเพื่อหลบโซ่ผมเลยนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องย้ายไปข้างบนแล้วนะเพราะว่ามันต้องสลับสลับเลนเลย
อืม ว่ามันสลับเลนเหรอ
ใช่แล้วครับโอ้ยเชี่ยตัวเชี่ยอะไรวะ
เอ้ยมึงเป็นงานเกินเป็นงานเกินเป็นงานเกิน
โอ้จานเจทิ้งเกินทิ้งเกินทิ้งเกิน
โอ้ก็มาแล้วนี่ไงก็กลับมาเติมเลือดไง คนเราต้องกลับมาเติมเลือดไหม โอเคครับผมผมมาแล้วครับที่เลนกลาง หิวคีปครับผม มาแล้วมาแล้วมาแล้วอ่ะอ่ะอ่ะหลอนหรือเปล่าหลอนหรือเปล่า หลอนหรือเปล่าหลอนหรือเปล่าหลอนหรือเปล่าหลอน โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บอุ้ยแต่ไม่เป็นไรนะผมติดสถานะหมอลำอยู่นะ กูไปไหนไอ้เบิ้มกูไปไหน
ฮะ
กูไปไหน กูอยู่กลางแล้วกันโอ้โห creep เยอะเกิน
ไม่มาเดินกับฉันล่ะ
ก็ creep มันเยอะเนี่ยอุ้ยโอ้โห
โอ้โหโลมหาอะไรหิวคลิปที่เผยเอาเอามามา
โดนโดนทุก map หิว creep หิว creep หิว creep
มาไม่ต้องฟาวแล้วบวกแม่งเลยละกัน
หิว creep ครับหิว creep ครับผมหิว
เอาแม่งเอาแม่งเอาแม่งเอาไอ้ดึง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 
creep ครับผม ดึงแบบธนาหน้าหมอลำโดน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 
เอ้ยมาดิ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 
มาเด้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  มาเด้มาเด้เอ้ยเอ้ย
มาดิมาดิดึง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 
ถึงบ้านนะถึงบ้านนะบอกไว้ก่อนนะ
แม่งเอ้ย
ถึงลูกถึงคนนะ ฮุกแบบหมอลำฮุกแบบหมอลำ อย่านะอย่านะ อย่านะอย่านะดู ดูซีดูซีสปอร์ตอีสปอร์ตอุ้ยอุ้ยเป็นไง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 โอ้โหโอ้โห
อุ้ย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 สวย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 โอ้โห โอ้โหโอ้โห
เข้าได้ออกได้แต่อย่าเอาไม้แหย่รู
โอ้โห หมอลำซิ่ง
เป็นไงโอ้โหคือแก๊กแก๊กตัวนี้คือแบบผมพูดเลยนะว่า pro player กลับชาติมาเกิดหมอลำซิ่งอ่ะถ้าผมไม่ได้มาเล่นเกมอื่นนะผมบอกเลยว่า pro player เกม ROV เนี่ยใครสนใจจะติดต่อผมไม่เข้าทีมก็บอกได้นะฮะ ดูดิผม assist ไปเจ็ดแล้วอ่ะ โอ้โหจ้ะ ห้อยยอ นี่ดูครับผมพิมพ์
มานี่มานี่มานี่
กิจ กายโหดไหม
จะเจมาเร็วมาเร็ว
<laughs> เอาดิเอาดิแย่ง blue buff แย่ง blue buff เอ้ย ดูดสวยแน่นอนดูดแน่นอนดูดสวยอ่ะเฮ้ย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 มึงทันปะเนี่ยมึงแย่งได้ปะเนี่ย
ได้ได้
<laughs> ดูดสวยดูดสวยดูดสวยแล้วรวยเสน่ห์ไง เราจะไม่โยนนะเราต้องชนะนะเกมเนี้ย
กิจบอกว่ามึงมึงพิมพ์แปลกๆนะ
มึงดูแบบมามาแล้วมาแล้วมาแล้วมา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 เราดึงให้ระดับหมอลำเราดึงให้ระดับหมอลำดึงให้ระดับหมอลำเป็นไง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 มาดิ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 ได้หมดได้หมดทั้งวงการได้หมดทั้งวงการโอ้โห นี่ครับ อย่างเท่ครับคุณผู้ชมฮะ
ไม่จบไม่จบสตรีมเมอร์สามทางสตรีมเมอร์สามทาง
สตรีมเมอร์สามทางทางหนึ่งยังไม่ได้เลยครับขอร้อง ตัวเฮี้ยไง
เอา เอาจะหนึ่งหนึ่งเหรอ solo queue นะ solo queue นะ
เฮ้ยเฮ้ยมึงทำเค็มอ่ะมึงทำเค็มหรอไปหมดแล้วนะไปหมดแล้วนะเยอะนะตรงนั้นนะเยอะนะ
โอ้โหฟาริโนยุ่งเกินนะจะ solo queue เหรอมั้ง
มาแล้ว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 จัดจัดดิจัดดิจัดดิเดี๋ยวดึงแบบหมอ้ลำให้เดี๋ยวดึงแบบหมอลำให้
โอ ไหนขอแบบบอลำดิ
ดูนะดูนะดูนะ ฮัจจะปะ มันเป็นอะไรที่ผิดพลาดกันได้อยู่แล้วป้อมมันจะแตกไหมเนี่ย สกอร์เราก็แบบค่อนข้างขาดนะแต่เราไม่สามารถที่จะเอาป้อมเขาได้นะฮะคุณผู้ชมฮะ เอาละครับผมตอนนี้คือสถานการณ์เนี่ย ทีมเราค่อนข้างดูดีกว่านะ คือตอนนี้กิจบอกว่า Dark Slayer กูตีคนเดียว <laughs> ทีมแม่งไม่รู้ใจกันเลย นะฮะ ผมมาละผมมาละผมมาละ ผมมาละนี่ฮุกไปเลยครับผมกระทืบให้กระทืบให้ support support กิจเสมอ support กิจเสมอนะผม support กิจเสมอนะ
support เสมอกูบอก
support เสมอเมื่อเธอต้องการ เฮ้ยเฮ้ยตรงนั้นเดือดวะตรงนั้นเดือดเหรอ อันนี้มันหวานของใครวะเนี่ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหเดือดเกินเดือดเกินเดือดเกินฮุกแบบบ่อลำโอ้โหอะไรวะ เฮ้ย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  เอานะเอานะพร้อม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 นะฮุกแบบหมอลำ ฮุกแบบหมอลำซิ่งสวย ผู้ชมฮะทีมนั้นมันเริ่มกลัวผมแล้วนะ ร้องไห้เลยครับผม เจอทั้งกิจงายและกายหงิดนะครับผมฮุกแบบหมอลำ ผมอันติแม่งไปเลยแล้วกัน
อะไรหลุดป้อมเหรอ
<laughs> ฮุกแบบ ฮุกแบบหมอลำอืมอืมดูดป้อมไปทีนึงครับเพื่อฆ่าจุลินทรีย์นะฆ่าเชื้อ
กูกูกูเข้าไปแล้ว
กูมาด้วยกูมาด้วยกูมาด้วย
กูเข้าไปแล้วอ้าวชิบหาย
กูมาด้วยกูมาด้วยกูฮุกแบบหมอลำ ตีป้อมกูตีป้อมนะกูตีป้อมแก้เขินนะตีป้อมแก้เขินนะผู้ชมนะผมตีป้อมแก้เขินแล้วผมก็ดูดไปเลยดูดไปเลยดูดเพื่อถ่วงเวลาเพื่อถ่วงเวลาตีป้อม แต่ทั้งเกมผมเพิ่งตายตัวเดียวนะผมพูดเลยนะ คือแบบผมแบบรถถังฝั่งทนฝั่งนนทบุรีอ่ะ เข้มเข้มอ่ะ สตรีมเมอร์สามทาง หาสรรหาเนาะสรรหาสตรีมเมอร์สามทางเนาะ พวกคุณนะตอนนี้มาดูสกอร์ค่าทีมผมนะครับผมก็โอ้โหเป็นกิจงานนะกดไปเก้าตัวนะครับผมซึ่งต้องบอกว่าเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างเยอะนะ มาดูไอ้เบิ้มนะไอ้เบิ้มกดไปกี่ตัวโอ้หกตัวอย่าไปดูเลยดีกว่า
โอ้โห
โอ้ น้อยเกินน้อยเกินน้อยเกิน
น้อยเหรอวะ
น้อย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 
โอ้น้อยไปละ
จะไปถึงอีกสิบสามวินาทีนะครับเราต้องแจ้งทีมนิดนึงนะฮะครับตอนนี้เนี่ยเกมทีมเราค่อนข้างดูดี ดูดีปานังกี้ปานังก้ายังไงเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนใส่แล้วเพื่อนใส่แล้วเพื่อนใส่แล้วผมผมไม่รู้ผมเข้ามาแจมด้วยผมเข้ามาแจมแบบงงๆแล้วก็ดูแบบวงปลงทำมึงงงๆนะครับผม ตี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  นี่ไงดูดดึงระดับหมอลำหมอลำมาดันบ้านยันบ้านยันบ้านจังหวะนี้ต้องยันบ้านแล้วยันบ้าน ยันบ้านไงคนเราต้องเข้าไปยันป้อมในนะเราจะใส่ได้ป้อมในครับผมโอ้โหแท็กมือได้แท็กมือได้ โอ้โหเนี่ย พอจานเจและจานเบิ้มเอาจริงนะฮะขนาดวงการ ROV ยังต้องสั่นสะเทือนประมาณเก้าลิตรครับผม เฮ้ย กิจงายเขาได้อ่ะทำไมเขาเท่ขนาดนั้นน่ะ เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย skin นี้หล่อเท่เกินไปกว่าที่ใจจะรับไหวนะครับคุณผู้ชมมาดูกันดีกว่านะโอ้โหผมว่าผมก็ ผมก็เดินเกมดีอยู่นะเอาจริงไอ้เบิ้มก็ไม่ค่อยทำอะไรก็ เจ็ดจุดแปด ไปนะ โอเคครับหลังจากที่เราเกรียนกิจงายเสร็จเราก็ไปเลยดีกว่าชิ่งเลยดีกว่านี่ครับเรามาเปลี่ยนชื่อให้กายหงิดทิ้งเอาไว้นะครับแล้วเราก็ชิ่งเลยละกันโอเคครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมกับไอ้เบิ้มก็คงต้องลาทุกคนไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าเกิดใครชอบเนี่ยอยากให้เราแอบเข้ามาเล่น ไอ ดี กายหงิดอีกก็บอกเราได้นะคอมเมนต์บอกเราได้กดไลค์กด Subscribe กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ